สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมเนาะก็มาพบกับแนวทางรอบดึกนะครับพี่ๆก็จะมีแนวทางลาวสตาร์ VIP ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับก่อนเข้าไปรับชมนะครับขอฝากคำเตือนพี่ๆทุกครั้งนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับแนวทางทุกแนวทางทำจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับผม ก็เมื่อคืนนี้นะครับเมื่อคืนนี้ ของเรามา2รอบเนาะนะครับมา2รอบ เด้งๆนะครับ มา2รอบเด้งๆนะครับเมื่อคืนนี้ ผลนะครับแนวทางหวยลาวกาชาดนะครับเมื่อคืน ผมให้5กับ1ไปนะครับพี่4 2 1กับ8 1นะครับ สายรูดนะครับสายรูดนี้มาเด้งๆเลยนะครับ2 1 8 1เนาะแล้วก็เข้าตัวเจาะที่12 21นะครับผม ก็เน้น16 19เนาะมา81นะครับ3ตัวก็ผิดแต้มเดียวนะครับพี่อันนี้152เนาะอันนี้421นะครับผมเนี่ย นะครับน่าเสียดาย3ตัวรอบนี้เนาะ ส่วนแนวทางเรา ดาวโจนส์นะครับไม่ใช่ลาวเนาะดาวโจนส์ VIP นะครับผมให้8กับ4ไปนะครับพี่ผลที่ออก492กับ54นะครับใครวิ่งรูดที่4นะครับเข้าไปที่4554นะครับมาในตัวเจาะเนาะ เสียดายที่ไม่ได้เน้นนะครับไม่เข้าตัวเน้นนะครับผมแต่ก็ยังดีนะครับมาสายรูดนะครับ2รอบ ส่วนดาวโจนส์ปกติผมให้1กับ0ไปนะครับพี่ผลที่ออก198กับ57นะครับผมอุตส่าห์เน้น19นะครับพี่ มาอยู่ข้างหน้านะครับเนาะและ3ตัวก็ผิดตัวเดียวนะครับเนี่ย619นี่198นะครับต้องขอโทษด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ดาวโจนส์ปกตินะครับเมื่อคืนนี้ ส่วนแนวทางนะครับแนวทางวันนี้ก็คือดาวโจนส์ปกติจะไม่มีนะครับพี่ก็ผมเอา ลาวสตาร์ VIP มาแทนเนาะนะครับแล้วก็ลาวกาชาดดาวโจนส์ VIP นะครับค่ำคืนนี้ถ้าชื่นชอบแนวทางรอบไหนค่อยตามนะครับพี่ ลาวสตาร์นะครับในค่ำคืนนี้ผมได้5แล้วก็1นะครับ สายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข1ประกบคู่นะครับ12 16 18 52 58 59นะครับ3ตัวก็159แล้วก็512นะครับผม ส่วน ลาวกาชาดน้องอุ้งยังไม่ได้เน้นให้เลยไปลาวกาชาดซะแล้ว ยังไม่ได้เน้นให้เลย ตัวเน้นนะครับก็จะมี 1 2 5 9 แล้วก็ 18 นะครับผม ส่วนแนวทาง หวยลาวกาชาดนะครับพี่ๆเมื่อคืนนี้เด้งๆเนาะวันนี้ก็ขอให้มาเด้งๆก็แล้วกันนะครับผมให้0นะครับแล้วก็6รูดไปที่6นะครับผม ประกบคู่ 01 02 08 61 62 68นะครับ3ตัวก็0 6 8 6 0 1นะครับ ตัวเน้นตัวเจาะ 68 01 61นะครับผม ก็คิดว่า1น่าจะยังเหลือนะครับเมื่อคืนนี้1มาเด้งๆเนาะ ส่วนดาวโจนส์ VIP ผมได้ 1 แล้วก็ 7 ไปนะครับ สายรูดนะครับให้ไปที่เลข7นะครับผม ประกบคู่ 14 15 19 72 74 79นะครับ3ตัว 1 7 4 7 1 9นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเน้นนะครับ 19 74 72นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแนวทางรอบดึกนะครับลาวสตาร์ VIP ลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์ VIP นะครับก็ขอให้มาเด้งๆทั้ง3รอบก็แล้วกันนะครับก่อนออกไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหรือว่ารับชมหนังขายาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับผมกราบสวัสดีครับ